สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นชื่อว่า Roblox เล่น Roblox นี้ก็อย่าสูนว่าน่าจะเป็นที่สวนเล่น Roblox กันนะคะ นี่เหมือนว่าวันนี้ตกเป็นคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็มาเล่นนะคะ วันนี้เราจะเป็นแม่สวยๆกัน นั่นแหละจีนว่าน่าจะบอกฮะ มีให้เราทำบ้านหรือเปล่า เรามาลองไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันแล้วนะคะ เราไปไกลมากเลย เรามาลองดูกันนะคะ มาที่ชื่อว่าซัมมันอู้มีหลายเลือกเลย อู้มีอะไรมั่ง มีคริสต์มาสอู้ เอาตัวนี้ดีกว่า ได้ไหม ได้ไหม <gasps> อู้มันกำลังจะสร้างอยู่นะคะอย่ารอก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ นี่คือตัวของฉันนะคะ แต่ว่าฉันไปแต่งตัวไปก่อนนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย เรามี อุ๊ย มันมีล็อกด้วยอะ ถ้านั้นไปแล้วกันฮะ เดี๋ยวอย่าแต่ว่ามันมีคนเข้ามานะ เดี๋ยวได้ไหม เอ้า มันใช่จริงเลยค่ะ ล็อก นี่ เปิด แล้วก็ล็อก ล็อกนี่ เข้ามาได้ไหม เอ้า นี่เอง เอ้า เดี๋ยว นี่อะไรกัน อ๋อ เอาลบ โอ้ฉันมีชิตตี้นะ ชิตตี้บาวาง ไอตัวสามอันเราก็มาวางค่ะ ว่ามันเหมือนวางตุ๊กตาเนี่ยมันเหมือนเป็นตุ๊กตาเลย อ่ะ ล็อก ต้องใช้เนินเหรอ ต้องได้เนินฮะซีไปได้ไหม เอา เองมันถึงมันเป็นไปได้นี่ ไม่เป็นไรก็ไปลองดูกัน อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีชั้นลิฟต์ มีชั้นลิฟต์เอาชั้นสองดูก่อน เอาชั้นสองมาแล้ว โอ้ น่ารักมาก อันนี้คือส่งห้องน้ำ นี่อันนี้มันคือป้ายใช่ไหม โอ้ ตรงนี้ก็มี เฮ้ย อันนี้จะเป็นห้องสวนนะ นี่น่ารักมาก เราไปดูห้องสามนะคะ ห้องสามชั้นนะคะ ห้องสามชั้น ลิฟต์เราไปดูสามชั้นนะคะ ไปดูสามชั้น กดยัง เอ้า กด เฮ้ย เดี๋ยว ตกใจไปหมดเลย <gasps> น่ารักมากเลยอ่ะ อู้สามารถปิดไฟได้นะคะ มีแขนลอย <gasps> ว้าว น้องว่าน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมาก มาที่ชั้นหนึ่ง โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นดีนะคะ เราไปดูกันนะคะ เพราะว่าผู้จะอยากเข้าซี่เข้ามานะคะ ที่ซี่เข้ามากันค่ะ มีซูซี่ มี โอ้ มีบ้านเยอะมากอยู่ขอลองไปดูก่อนนะคะ เราจะมาที่จัดบ้านแล้วนะคะวิอะไรเดินเดินมาแล้วเนี่ย มีอะไรเดินเดินเนี่ย เฮ้ย น่าจะเป็นสารครนะ เราจะไปตรงนี้ดีกว่า เราจะไปตรงนี้จะเห็นว่าอะไรคะ แน่นขึ้นมาแล้ว แล้วเรานั่งได้ไหมอะนั่งได้ อ่ะ เปิด โอ้ลอยมากวิเออเดี๋ยวมันจะน่าจะลอย โอ้วิเอาชนต้นไม้ เฮ้ยกดคลิปทีเออ มันไปไหนแล้วอะเฮ้ย มันลอยเองเหรอเรามันจะท้องฟ้าไหมเนี่ย โอ้ เอา มืด มืดอยู่แล้วก็ตัดไฟเลยฉันเล่น เออ เราจะลงไปไม่ดีนะฮะ ลงไปไม่ดี โอ้เพื่อน รอฉันด้วย โอ้จริงว่าน่าจะเป็นวิดูเพื่อนพวกของเราเห็นไม่เห็นฉันกำลังจะขึ้นมาครับกำลังจะขึ้นมาดูชิงเนี่ยลงแล้ววะกลัวไป ลอยลอยไม่ถึงบนท้องฟ้าเลยวิอย่าออกเนี่ยอย่าออกตรงนี้ อย่าออกตรงนี้เดี๋ยวอย่าออกตรงนี้อุ้ยอ้าช่วยให้มันรอรอนะเห็นไหมโอ้ว้าเดี๋ยวมันจะขั้นนะ เราตกลงไปหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยว ขึ้นไปเราขอขึ้นไปหน่อยแล้วเราก็ลงขอบคุณอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออกระโดดเป็นอะไรมั่งเป็นอะไรไหมเอาวิ่งเลยวิ่งเลย เป็นอะไรหรือเปล่า มันไม่เป็นไรนะคะ โอเค ถ้าเราตกสูงมันเราก็มันจะเจ็บนะคะ วันนี้เราจะมีกันนะคะ เนี่ยเชลิก็อยากเป็นมากนะคะ อย่าลองก็อย่าดูดีค่ะ โดก็จะมีท่าเต้นเราจะมี7 8 9 10ค่ะ อันนี้ท่าเต้นเหมือนว่ามันแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาท่าเต้นของเอา7อันนะ นี่ค่ะ นี่คือท่าเต้น อะไรเนี่ย สวยไป <laughs> ไม่ทันนะ นั่นแหละวิ เอล <laughs> โอ้พูดไม่ได้อะตอนนี้ก็จะเป็นหยาบบุงก็ มันมีวันนี้เราจะมีของขวัญเรามีอันนี้ฉันมีของขวัญนะ คืออันนี้นะคะ เอาให้หมด นี่คือเอาดีก็คือ นี่ลูกนะคะ นี่คือลูก นี่มันคือบ้านนะ ใหญ่มาก ใหญ่มากกว่าเดิมเลยค่ะ โอ้ ดูรถสิ น่ารักมากเลยนะคะ มองก่อนอุ้ยมันเหมือนว่ามันรถเหมือนกันจริง ดูสิมันใช่รถเหมือนกันหรือเปล่า ดูสิเฮ้ย ใช่รถเองมันเหมือนกันจริง เอาไปใหญ่ดูสิ เอาไปหยับดู ดูนี่ แล้วเราก็ดู เนี่ยเหมือนกันเลยรถคันเล็กรถคันใหญ่ อันไหนชั่วนะ เหมือนรถเลยนะคะ วิเราจะเอาสัตว์มันมีสัตว์ <gasps> ว้าวนี่มีสัตว์อะไรอ่ะมันต้องซื้อเหรอ น่าจะแพงไปเพราะว่าฉันมีเงินศูนย์ไม่มีใครซื้อเลยแล้วไม่แค่ตัวสัตว์มันให้เราเปิด อู้มีลูกด้วย เราจะไปไหนดี อย่าให้ดูรถคัน อู้มีจักรยานเอ้ย มีแผ่น YouTube อะไรเนี่ย มีแผ่น YouTube เขาบอก อ้าว นี่จริง เอาลาดออก เราจะไปอย่าไปวักอะ วัดที่บ้านฉันอะ ไปว่าหาตรงนั้น ปิ้วนี่ถึงบ้านแล้วนะคะถึงบ้านเราจะเกิดอะไรขึ้นที่มีอยู่ที่ห้องนะ มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีนะคะ อันนี้มีอันนี้คือปุด ที่เปิดได้นี่อะไร หยิบจานไม่ได้นะคะ มันคือของ อู้จะไป เดี๋ยวไปเอสลี่นะฉันไม่อยากทำบ้านนะ ขอปั้นคันชิงก่อนดีกว่า อยากปั้นขั้นชิงอ่ะหลุดออกอะค่ะ เออเราอยากไปขั้นใหม่อะอยากได้บ้านใหม่ โอ้ดูวันสิคุณก็ปั้นอันเนี้ย เดี๋ยวไปชื่อวับชื่อว่า ที่มีตรงนี้ค่ะอู้มีสองเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มันมีแขกตุกตรงนี้ เดี๋ยวไปวันเสาร์อันนี้กันค่ะ ไปโอ้ แม่เราจะมาถึงจอดตรงนี้ แล้วก็รีบ รีบไปนะคะ มีสังเกตนะคะ ปะ เอออุ้ยเดี๋ยวนี้มันว่ายน้ำได้หรือเปล่าเฮ้ยมันคันนี้อันนี้ให้บอกว่ามันขึ้นได้นะ ปิ้วเฮ้ย ว่ายน้ำได้โอ้ยช่วยช่วยหน่อยจมน้ำโอ้ ขอโทษทีเดี๋ยวพาเราจะต้องไปตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้เริ่มมาแล้วเฮ้ยน่าจะช้ามากเลย สามกล้องมันเป็นอะไร <laughs> สับกล้องมันเป็นอะไร แต่จริงว่าน่าจะจริงกดคลิกตรงนี้โอ้ อย่าให้ตกอย่าให้ตกอ้า ว้ายตกไปแล้วนะคะฉันไม่ได้นะคะเดี๋ยวฉันต้องลุกกันนะคะ เพราะว่าเราต้องตกไปแล้ว มาจากขึ้นมาแล้วนะคะเราถึงตกน้ำเราจะอย่าเอาไปเอาเนี้ยเฮ้ยเอานี้ก็ดีอ่ะ เฮ้ยมันให้เราทำบ้านใหม่ เอ้ยเอ้ย มีบ้านสาวด้วยนี้ด้วย แล้วก็จะมีรักสัตว์ด้วย อันนี้คืออะไรต้องเลาะเหรอต้องมีเวลาใช่ไหมเดี๋ยวเราขอปั้นไอศกรีมนี่ก็ดี เออโอ้ อุ้ยอุ้ย มันจะถึงใกล้ตรงเนี้ยปะ ไปลองดูกันค่ะ อุ้ยมันต้องใส่สีได้อะ เออมีสีอะไร เออถ้านั้นหนูจะเป็นสี มีสีลาดด้วยอะเออ เอาเข้มเข้มม่วงๆหน่อยนะคะโอเค อีกสีตัวหนึ่งอีกสีตัวหนึ่งก็จะเป็นสีอะไร อ๋อเป็นสีล่าน่าจะเป็นเอาแดง นี่ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยสองสีเลยนะคะนี่อ๋อ <laughs> ไปดูน้ำเลย วินให้เราทำอะไรอู้มีไอศกรีมด้วยเอานี้ดีกว่า อุ้ย ทำได้ โอเคตอนนี้ก็ขอ ดูลาไปก่อนนะคะอยากกินก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยววันเสดย์หน่อยนะคะบ๊ายบาย